อยากได้ game pass map SpongeBob ราคาถูก แต่ไม่อยากให้รหัสใช่ไหมครับทุกคน Bubble Shop ช่วยคุณได้นะครับ มีบริการเติม game pass SpongeBob ที่ไม่ต้องให้รหัสเลยครับ เติมง่ายเติมไวปลอดภัย 100%นะฮะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย เช่นซื้อตัวละครใน SpongeBob Tower Defense สนใจจิ้มตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้นะฮะอยู่กับผมเลยเช่นเคยกับ game SpongeBob Tower Defense นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อนะฮะ Faction Point หรือเหรียญ Point ตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมฮะ วิธีการหาต่างๆ แล้วก็หายังไงให้ได้ไวที่สุดนะครับทุกคน แล้วก็อธิบาย Faction Shop ด้วยนะฮะ ก็ Faction Shop นะมีเด็กๆถามมาว่ามันคืออะไรไม่เข้าใจนะก็คือ มันจะเป็นร้านค้าที่เอาไว้แลก Faction Point นะครับผมใน Point ที่เรามีเนี่ยเอามาแลกของได้อย่างเช่นเนี่ยผมอยากจะแลกอันนี้ใช่ไหมครับเป็น Golden Trial นะฮะผมก็กดแลกไปเพราะผมมีอยู่ 359ใช่ไหมผมกดไปปุ๊บเห็นไหมผมจะซื้อได้นะฮะมันจะซื้อได้มากสุด 15 อันนะครับทุกคน แล้วไอ้ที่ทำไมเพิ่งถึงไม่ปลดล็อกใช่ไหมครับวิธีการปลดล็อกคืออะไรครับตรงนี้เลยครับผมนี่ฮะ นี่ครับผมมาดูตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดคะแนน point รวมของกิลเราเนี่ยครบแล้วนะฮะสมมติครบ 75 ล้านปุ๊บมันจะปลดล็อก tier 7ครับผมซึ่งจะปลดล็อกอะไรเดี๋ยวไปดูกัน วิ่ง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  นี่ครับมันก็จะปลดล็อกเจ้าตัวนี้นะฮะนี่ฮะเป็น Challenge Crate นะครับทุกคน ต่อไปตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราหาได้ครบ 1,500 เราจะได้ของขวัญพิเศษนะนี่ฮะเห็นไหมฮะ S4 Grand Piece นะฮะ Grand Prize นะครับทุกคนต่อไปครับวิธีการหา เขาเรียกนะหา point นะหาจากไหนได้บ้างนะครับทุกคนอย่างแรกก็คือ Story ครับทุกคนนี่ฮะ Story นะฮะอย่างที่2เลยก็คือ Challenge นะครับผมอย่างที่3เลยก็คือ AFK นะฮะอย่างที่4เลยก็คือ Raid นะฮะมีทั้งหมดก็คือเอาง่ายๆคือทุกรูปแบบของ game เนี่ยสามารถหา point ได้หมดเลยนะครับ ทาง Challenge นะจะได้ point อยู่ที่ชนะรอบหนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูฮะเป็นนะระดับ Hard ได้ point อยู่5นะครับผมระดับNightmare ได้ point อยู่10นะครับทุกคนโอเค ส่วน Story เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ point เท่าไหร่นะครับ Story Story ได้ point 1เองเหรอเนี่ยขั้นสุดท้ายได้ point แค่1เองนะครับสำหรับ Story นะครับทุกคน ต่อไปก็เป็น Raid นะครับ Raid ได้ point เท่าไหร่เอ่ย Raid ได้ point อยู่10นะครับ สำหรับระดับhard นะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นระดับ Nightmare ก็จะได้อยู่ที่15นะครับทุกคน ต่อไป ปึ๊บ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 ต่อไปเป็น AFK นะครับ AFK ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้เท่าไหร่นะต้องลองดูนะครับทุกคน แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ มันจะมีไอเทมเสริมครับนี่ครับผมเป็นไอเทมนี้ฮะคูณ2 point นะทุกคนเราสามารถกดใช้แล้วได้คูณ2 point นะครับทุกคนเราให้เราใช้ไปเลยนะฮะถ้าเกิดเราเล่นบ่อยๆนะครับแต่จำไว้นะกดใช้แล้วปุ๊บมันจะรันเวลานะตลอดเวลาเลยนะครับไม่ว่าเราจะเข้าหรือไม่เข้าก็ตามนะเพราะงั้นเราต้องใช้ตอนที่เราเล่นนะครับมันถึงจะคุ้มค่านะครับทุกคนโอเคครับส่วนลงอันไหนคุ้มที่สุดนะครับผมบอกเลยครับว่าผมแนะนำ Challenger ครับผม Challenge นะครับทุกคนเล่นด่านไหนก็ได้ที่เป็นโหมดระดับ Nightmare นะครับทุกคนมันจบไวนะครับจบไวกว่า Raid เยอะเลยนะครับแล้วมันก็ได้ตั้ง10 point เลยนะฮะทุกคนแนะนำให้เล่นซ้ำๆไปเลยเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ สำหรับคนที่มีคูณ5นะฮะจะได้เปรียบมากๆเลยนะครับทุกคนคนที่มีคูณ5ได้เปรียบมากๆเพราะว่ามันเวลาคูณ5เลยนะมันไวมากนะครับด่านนี้เขาปรับใหม่เลยนะฮะเขาเคลียร์พื้นที่ออกเพิ่มขึ้นนะฮะทำให้มีพื้นที่วางตัวละครมากขึ้นนะครับซึ่งดีมากครับตอนแรกมันแบบมันแคบมากนะฮะคูณ5นี่คือได้เปรียบสุดๆเลยครับใครมีคูณ5นี่ดีใจด้วยนะฮะทุกคนมันโกงมากๆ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 เลยนะฮะคูณ5นะครับ ขี่กดเริ่มไปปึ๊บ นี่ฮะ เราก็ฟาร์มไปนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีตัวละครพวกแบบติด buff ขวดมันจะเล่นง่ายเลยนะครับ มันจะไม่ยากเลยนะครับทุกคน วางไป ปุ๊บตรงนี้ ชึบ แล้วเดี๋ยวเราวางตัวเป็นตัวนี้ไปนะฮะ ตัวมิสเตอร์พับนะครับ เก่งเก่งมากครับ ตัวนี้เก่งมากนะครับ ถึงจะเก่งสู้ตัวใหม่ไม่ได้ก็เถอะ แต่มันก็ยังเก่งอยู่ดีนะฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บระวังไป นี่มีเด็กมาด้วย มีเด็กมาเล่นด้วยเว้ย โอเค เดี๋ยวแบกเอง เดี๋ยวแบกเอง อันนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มของผมนะครับ ที่ผมจะใช้ฟาร์ม point นะฮะ แนะนำเล่น challenge ไปเลยครับทุกคน แล้วก็นะฮะตอนนี้สีเหลืองเริ่มจะแบบสู้ฟัดสู้เหวี่ยงกับทีมอื่นได้แล้วนะครับทุกคน เพราะงั้นใครอยากจะมาอยู่สีเหลืองกับผมก็มาอยู่ได้นะครับทุกคน ใครที่ยังไม่ได้เลือกนะฮะ มาอยู่เหลืองด้วยกันเถอะครับทุกคน เชื่อผมนะฮะ มันดีสุดๆเลยนะเหลืองเนี่ย เพราะว่ามีอะไรครับ มีพี่ๆอยู่นั่นเองทุกคน <laughs> ขออันนี้หน่อย ขออวยตัวเองหน่อยนะฮะ หลังๆมารู้สึกว่าบ้านฟาร์มเริ่มไม่จำเป็นแล้วทุกคนเอาตรงๆเลยนะฮะ บ้านฟาร์มเริ่มไม่จำเป็นแล้วเพราะมันได้เงินเยอะอยู่แล้วนะฮะ บ้านฟาร์มเลยไม่จำเป็นสำหรับผมแล้วตอนนี้นะครับ ก็คือกดไม่ต้องมีบ้านฟาร์มแล้วเน้น damage เป็นหลักๆไปเลยนะฮะ ชิวๆเลยนะ สบายๆเลยไม่ต้องใช้บ้านฟาร์มแล้วครับไร้สาระโอ้ยบ้านฟาร์มอะไรไม่รู้นะ <laughs> อย่างขิงเลยฮะ นี่เราอัปเกรดตัวละครไปนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียว9 wave แล้วนะ มีคูณ5มันไวมากเลยนะครับทุกคน ใครมีคูณ5ได้เปรียบสุดๆนะฮะ เล่นเกมนี้คือมีคูณ5คือได้โคตรได้เปรียบนะครับ คือไม่ต้องไปเติมหรอกครับไอ้พวก VIP พง VIP พวกเนี้ยซื้อคูณ5ครับอย่างเดียวครับ เล่นสบายครับ บอกเลยฮะ เล่นชิวๆเลยครับ มีคูณ5คือแบบเล่นชิลเลยนะฮะ ชิวๆแบบชิวๆเลยนะครับ เราอัปเกรดไปปึ๊บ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  แล้วก็เดี๋ยวอัพตัวนี้ด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ มันไวมากครับแป๊บเดียว11 wave แล้วนะ แล้ว wave ของ raid พวกนี้มันจะจบอยู่ที่15 wave นะครับ ซึ่งมันเท่ากับ story มั้งนะใช่ไหม story นะ เท่ากับ story เลยครับ เพราะงั้นเล่น story ไม่คุ้มนะครับ เล่น story แบบคุ้มน้อยสุดนะครับ คุ้มมากสุดผมให้เป็น Challenger นะฮะทุกคน คุ้มรองลงมาเป็น raid นะครับผม คุ้มรองมาอีกทีนึงก็เป็น AFK นะ คุ้มรองมาอีกทีนึงก็คือเป็นstory นะครับ ซึ่ง story ไม่อยากให้เล่นกันเลยนะ เพราะว่ามันไม่คุ้มเลยได้แค่หนึ่งเองนะฮะหนึ่งแต้มนี่มันน้อยมากเลยนะ น้อยแบบน้อยมากๆเลยนะครับทุกคน น้อยแบบเกินเยียวยาเลยนะฮะ เราเก็บไปปุ๊บ นี่ฮะ อัพซีบงซีแบบอะไรไปนะครับ เราก็เล่นเล่นชิวๆไปนะฮะ หาฟองฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ไป เดี๋ยวเราก็โหดเองนะฮะทุกคนเชื่อผม แบบนี้โหดง่ายนะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรตัวละครมันไม่ได้ต่างขนาดนั้นนะสำหรับผม damage แล้วมันแบบ มันตัวละครมันไม่ deep ขนาดนั้นนะฮะ มันแบบไม่ได้แบบทะลุเวอร์วังเหมือนแบบ All Star เหมือนแบบเกมอื่นนะที่แบบ damage มันห่างกันเป็นโยชน์อันนี้มันอยู่มากๆสุดที่แบบเห็นเลยนะ หลักแสนเองครับผม มันก็ห่างกันหลักพันแค่ประมาณไม่กี่เท่านะทุกคน10เท่าอะไรประมาณนี้นะฮะ10เท่า20เท่าแค่นี้100เท่าอะไรอย่างงี้ คือจากต่างจากเกมอื่น game อื่นเห็นไหมสังเกตดูมันจะมีตัวละครแบบ damage หลักล้านอะไรเงี้ยแล้วผู้เล่นเริ่มต้นใหม่เงี้ย damage แค่หลักพันอะไรเงี้ยแต่เกมนี้คือผู้เล่นเก่าก็ damage หลักแสนนะประมาณนั้นนะฮะตัวละครนะสำหรับตัวละครนะครับทุกคน เราก็ชนะเราก็หาอะไรเล่นไปนะครับทุกคนแล้วมันจะได้ quest ด้วยนะครับเล่นเล่นพวกนี้จะได้ quest ด้วยนะครับเราก็ฟาร์มได้ชิวๆเลยเห็นไหมได้ทั้ง quest ได้ทั้งอะไรเลยนะครบครบคุ้มมากๆนะทุกคน โอเคครับก็วันนี้ประมาณนี้นะฮะสำหรับชี้แจงแถลงไข Faction Point นะว่ามันใช้ยังไงทำยังไงอะไรเทียงไขต่อไปกันไกลนะครับทุกคนก็เป็นคลิปสั้นๆแต่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ไม่ได้ศึกษา game นี้อย่างจริงจังนะก็คือดูคลิปนี้ก็จบเลยนะครับไม่ต้องไปศึกษาอะไรมากมายนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่part หน้าครับทุกคนอ้อลืมไปนะฮะก็ตอนนี้ใกล้จะครบ9,000 sub แล้วนะครับฝากกด sub ให้เยอะๆกันหน่อยนะครับทุกคนถ้าครบ10,000 sub เมื่อไหร่เดี๋ยวมีแจกของดีๆนะฮะทุกคนแจกของในไหนก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะว่าแบบอยากให้แจกของอะไรกันอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ก็จะแจกเท่าที่งบผมไหวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมากเกินไปผมก็ไม่ไหวนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะครับทุกคนโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขสุขสันต์ทุกวันทุกวีทุกวินาทีเลยครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ